สวัสดีค่ะ ชาวเพจและชาวช่องทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นคลิปพิเศษนิดนึง เนื่องจากไม่ได้ทำคลิปมานานมาก แล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อวานนี้มีการพูดคุยกับน้องจิ๊บนะคะ ที่เป็นเพจข้างเคียงกัน <coughs> ว่าเออพี่วันลองเปิด ลองเปิดดวงประเทศดวงคนไทยดวงประเทศไทยซิว่า ในปีนี้มันจะเป็นยังไง เพราะว่า ใน ในสื่อโซเชียลตามแบบหมอดูหลายๆหลายๆเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า ปีนี้เป็นปี ปีที่แล้วเผาหลอก ปีนี้เผาจริง อะไรแบบนั้นนะคะ น้องก็เลยว่าเออพี่อ้วนลองดูซิว่าถ้าในมุมของพี่อ้วนแล้วเนี่ย vibration ที่พี่อ้วนเก็ตมาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ ก็ ลองเปิดดูเมื่อวานนี้ แล้วก็ได้ ได้เขาเรียกว่าได้ข้อความที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่ <coughs> รู้สึกว่าเป็นข้อความที่ที่ดีแล้วก็ อยากจะสื่อสารให้กับใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ที่ได้มาเจอคลิปเนี้ย แล้วได้ฟังเนี้ยค่ะ อ่า มันค่อนข้างจะเฉพาะเฉพาะกลุ่มแหละคิดว่านะคะ มันคงไม่ได้เป็นเหมือนแบบ พูดไงดี เอ่อ มันน่า มันน่าจะเป็น vibration หรือว่าคลื่นความถี่ที่ว่อนได้มาสำหรับคนกลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็ คนที่ได้มาเห็นคลิปนี้น่าจะเป็นคนที่ <laughs> ที่น่าจะมี vibration ที่ตรงกับสิ่งที่อ้วนจะ จะพูดให้ฟังเนี่ยเนาะ อ่า คือเรา เราสามารถ vibration มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะ แต่นี่คือสิ่งที่มีแนวโน้มว่าจะเป็น เป็น Collective Energy นะคะ เป็น Collective Vibration ฉะนั้นอันไหนถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ แล้วรู้สึกว่ามันทำให้เรามีแรงและกำลังใจก็ให้เก็บไว้เป็น vibration ของตัวคุณนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า ฟังแล้วรู้สึกไม่ ไม่ ไม่ตรง ไม่ตรงกับตัวเองเนาะ ไม่ตรงกับตัวเอง ไม่ตรงใจเงี้ย ก็ปล่อยผ่าน ก็ไม่ต้องรับ อะไรดีๆก็รับไว้นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยๆไปเนาะ โอเค วันนี้ อ่า อ้วนใช้สำรับนี้นะคะ สำหรับชื่อ Astro Matrix Tarot นะคะ คือมันเป็นสำรับที่อ้วนใช้ อ่า เวลาดูที่ ดูในลักษณะ เวลามี Big Change มี Transformation อะไรพวกนี้ค่ะ อ้วนจะใช้สำรับนี้บ่อย เพราะสำรับนี้ค่อนข้างแรง สำหรับแรงหมายถึงว่า พูดไงดี <laughs> แรงหมายถึงแบบเขาค่อนข้างมี มีสะท้อนภาพที่ค่อนข้าง <coughs> ชัดเจนอย่างนี้ดีกว่าค่ะ แล้วก็ใครที่อยู่ในช่วง transformation อ้วนมักจะหยิบสำรับเนี้ยขึ้นมา หรือแม้กระทั่งตัวอ้วนเองที่ถ้าเกิดสมมติช่วงไหนที่แบบมันมี big transformation ในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ อ้วนจะหยิบสำรับเนี้ยมา ค่อนข้างสะท้อนได้ดีเนาะ แล้วก็ <coughs> โอเค นี่คือไพ่สำรับที่อ้วนเปิดกับน้องจิ๊บเมื่อวานนะคะ นะ ใครสนใจสำหรับนี้ก็อันนี้อ้วนไปซื้อจากเพจ Hermit Shop น่าจะอย่างนั้นนะคะ Hermit Shop นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหม เป็นไพ่ที่สวยมากนะคะ import มา โอเค อันนี้ไพ่อ้วนคืออ่า disclaimer นิดนึงนะคะ ไพ่ หมอดูทุกคนนะคะ คนที่เป็นคนที่ดูไพ่ทุกคนเนี่ยจะมี อ่าเขาเรียกว่า มีการตีความไพ่ตีความไพ่ มีการ แปลไพ่อะค่ะ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน ฉะนั้น อ้วนเปิดมาเนี่ย อุ้มไม่ได้มาสอนไพ่นะคะ ไม่ได้สอนสอนดูสอนดูไพ่หรือสอนอ่าแปลตีความหมายอะไร เพราะบางอย่างเนี่ย <coughs> มันไม่ตีความเหมือนกัน ฉะนั้นฟังเอาบันเทิงนะคะ ฟังฟังเอาบันเทิง ไม่ต้องมา get อะไรเป็นความรู้นะคะ <coughs> โอเค สิ่งที่อ้วนได้นะคะ เมื่อวานนี้มี Empress รูปนี้ Empress นะคะ เขาเปิดเป็นเซตเซตดีกว่า <coughs> มี Strength นะคะ มีไพ่ Strength มี High Priestess อ่า สังเกตมันจะมีเป็นผู้หญิงผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ มีเซตของ อ่ะ The World ด้วยอ่ะ The World นะคะ มีไพ่ The World มีไพ่ถ้าเป็นเซตเหรียญเนี่ยจะมีเจ็ดเหรียญ มีสามเหรียญอืม <coughs> มีเหรียญไหนอีก อ่ะ มีไนท์เหรียญนี่เนาะ แล้วก็ อ่ะหนึ่งเหรียญ นะคะ ก็ดูคร่าวๆดูไปสวยสวยงามเฉยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยแปล <laughs> เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังว่าข้อความที่อ้วนได้มาคืออะไร ส่วน part ของไม้เท้านะคะ ก็จะมีอ่ะจอเล็กมากนะคะ ไม่เป็นไร <laughs> ดูไปก่อนแล้วกันเนาะ มีมีสามไม้เท้า มีสองไม้เท้าค่ะ ในแง่ของดาบมี <coughs> มี Knight ดาบ นะคะ มี Knight ดาบ มีเด็กดาบ อย่างนี้ แล้วก็สี่ดาบ เก้าดาบ นี่คือไพ่ที่อ้วนจับได้มาเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> เหมือนเราก็ connect กับ กับ Supreme Energy แล้วก็ถามว่า เออ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม คนไทย ประเทศไทยมันจะเป็นยังไงประมาณไหนบ้างนะคะ <coughs> สิ่งที่อ้วน get มาตอนแรกๆเลยเนี่ย อย่างแรกเลยคือรู้สึกโหเพื่อนหญิงพลังหญิงมา ปีนี้ผู้หญิงค่อนข้าง ค่อนข้างมาแรงนะคะ ผู้หญิงมาแรง แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้หมายถึง ไม่ได้หมายถึง เอ่อเขาเรียกว่าไง ไม่ได้หมายถึงผู้หญิงเพศหญิงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรวบรวบต่างๆก่อน <coughs> มันไม่ได้หมายถึงว่าผู้หญิงเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงเพศหญิงเท่านั้น แต่มันหมายถึง feminine energy ด้วยพลังของความความเป็นผู้หญิง พลังของผู้หญิงอะค่ะ มันจะค่อนข้างชัดเจนในปีนี้ พลังผู้หญิงมีอะไรบ้าง พลังผู้หญิงจะมีความดูแล take care ใช่ไหมคะ นึกถึงคุณแม่ คุณแม่เนาะ คุณแม่ก็จะ take care ดูแล มีไพ่ Empress เป็นไพ่คุณแม่อยู่แล้วด้วยเนี่ย จะมีความแข็งเอ่อ มีความดูแล take care หนูลูกเป็นยังไงบ้างนะคะ อุดมสมบูรณ์กันตลอดเวลา ปีนี้ <coughs> ปีนี้มันน่าจะเป็นปีที่ ผู้หญิงเพศหญิง แรงขับเคลื่อนที่เป็นในทางผู้หญิงทางทางเพศหญิงเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจน มันจะมีความดูแล มันจะมีความใส่ใจนะคะ มันจะมีความ อ่อนโยนปลอบประโลม แต่ในทางเดียวกันมันมี strength ขึ้นมาเนี่ย strength มันเป็นไพ่พระเดชพระคุณนะคะ คือเรานึกถึงตอนที่แม่เราเนี่ย แม่เราก็ให้ข้าวให้น้ำเราอะเนาะ แล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดี แล้วแม่แม่เราก็ดุด้วยถูกต้องไหมคะ แต่เราก็จะมีความเกรงใจแม่อยู่พอสมควรเหมือนกันว่าแม่ก็ดุ ดุเราได้อะ มีมีอิทธิพลกับเรา ฉะนั้น <coughs> ในในในปีนี้ค่ะผู้ความเป็นพลังเพศหญิงเนี่ยมันมันมันชัดเจน การดูแล take care มันชัดเจน รวมถึง ถ้าจะมีความดุมันจะมีหรือการที่จะต้องใช้มาตรการอะไรทั้งหลายเนี่ย มันจะเป็นมาตรการที่ ที่ไม่ได้รุนแรงมากค่ะ แต่มันจะเป็นการทำความเข้าใจมากกว่า มันจะเป็นในแง่ของการทำความเข้าใจ ทำการประนีประนอมกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มันจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการ compromise กัน การประนีประนอมกันลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็ มันทำให้สิงโตนึกออกไหมคะ สิงโตคนที่มันดื้อรั้นทนคนที่มันแบบ ไม่ค่อยยอมเงี้ย ยอม ยอมฟัง ยอมลดอีโก้ตัวเองลงนะคะ มีถึง High Priestess ด้วย High Priestess เนี่ยก็เป็นพลังพลัง feminine ที่ชัดเจนอีกอันนึงเหมือนกันนะคะ อ่า The High Priestess เนี่ยมันยิ่งลึกลงไปถึงข้างในมากขึ้นนะคะ มีการที่แบบ ว่ามีความรู้สึกว่าในในปีนี้ค่ะ คนเนี่ยจะไม่ได้คนจะเริ่ม inward กับตัวเองมากขึ้นนะคะ หมายถึงว่าคือ feminine energy อย่างหนึ่งก็คือเรื่อง intuition ด้วยนะคะ เรื่องของสัญชาตญาณ gut feeling อะไรพวกนี้ มันจะชัดเจนมากในปีนี้ ในปีนี้ เอ่ออ้วนอะ รู้สึกได้ว่าคนน่ะจะไม่ค่อยได้มาทางศาสนาที่เป็นแบบ traditional แบบแบบประเพณีทั้งหลาย เช่น ฉันเกิดมาศาสนานี้ ฉันก็นับถือศาสนานี้ แบบพ่อแม่ฉันนับถือแบบนี้ ฉันก็เลยนับถือแบบเนี้ย แล้วฉันก็จะ practice แบบนั้น ก็มันจะไม่เป็น ปีนี้มันจะชัดเจนมากว่า คนจะเริ่มเหมือนแบบสนใจเรื่องของอ่าการ inward การเข้ามา อ่าสำรวจตัวเองภายในมันจะเยอะขึ้นนะคะ <coughs> แล้วก็แล้วก็มองหา สิ่งที่จะ อารมณ์เหมือนแบบเริ่มเข้าสู่ทางด้านจิตวิญญาณ คือมันไม่ได้แบบว่า stick แค่แบบ แค่ศาสนาใดศาสนาศาสนาหนึ่งแหละ แต่มันจะเริ่มจากตัวคุณจะเริ่ม เข้าหาตัวเองก่อน แล้วค่อยไปมองหา จะศาสนาก็ได้ จะลัทธิก็ได้ หรือจะอะไรก็ได้เนี่ย ที่ที่ที่มัน support กับ ในตัวเราข้างใน ในจิตวิญญาณภายในของเราอะค่ะ <coughs> เทรนด์มันจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มัน คนละอ้วนเชื่อว่าในปีเนี้ยมันจะมีคนที่ค้นพบตัวเองเยอะขึ้นนะคะ พอพอเรายอมรับที่จะก้าวเข้าสู่เข้าไปเข้าไปถามตัวเองข้างในมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ที่ผ่านมาเรากระเสือกกระสน เราดิ้นรนเพื่อที่จะตอบสนองทางด้านวัตถุมากมายใช่ไหมคะ ฉันอยากรวย ฉันอยากนู่นนี่ มาถึงจุดเนี้ยปุ๊บอะค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบอิ่มตัวแล้ว ทำทุกอย่าง ดิ้นรนทุกอย่าง นู่นนี่นั่นแหละ ถึงจุดเนี้ยแล้ว แล้วมันเริ่มมีคำถามว่า ขออนุญาตนะคะ กูทำอะไรอยู่วะ ประมาณเนี้ยค่ะ มันแบบกูทำอะไรอยู่วะ มันใช่ไหมวะ มันจะเริ่มมีคำเนี้ยขึ้นมา มันเลยเป็นเหตุทำให้ปีเนี้ยมันเป็นปีแห่งการกลับเข้ามาในตัวเอง กลับมาถามตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คืออะไร แล้วมันจะไม่ใช่เวของการที่คนทำงานหนักอะค่ะ ปีนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเริ่มมา realize คืออ่าเรียกว่าการตระหนักรู้กับตัวเองแล้วว่า การทำงานหนักไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่าง มันจะเริ่มมีการพักผ่อน มีการดูแล อ่าเขาเรียกว่ามีการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ Empress มันเป็นเรื่องของการดูแลถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นคุณจะเริ่มเหมือนแบบ คน คนตัวคุณเองหรือคนในประเทศ มันจะเริ่มมีการดูแลทั้งสุขภาพกายทั้งสุขภาพใจมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของเอ่อคนที่ทำ caretaker ทั้งหลาย คนที่เป็นสายพยาบาลหมอ คนที่ดูแลคนป่วย ดูแลสัตว์เลี้ยง ดูแลเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนอร์เซอรี่อะไรพวกเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นปีที่บูมของคุณพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดใครทำงานสายนี้มันจะค่อนข้างแบบ ชัดเจนหรือแบบเห็นมีคนนึง อันนี้ไม่ได้ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่าอ้น follow เขาอยู่คุณจอยไรท์อะค่ะ ที่ที่เขาที่เขาทำธุรกิจในการดูแลพาผู้สูงอายุไปไปโรงพยาบาลไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยธุรกิจประมาณนี้จะบูมมากในปีนี้อะค่ะ เพราะว่าเหมือนคนเริ่มกลับมาดูแลใส่ใจอ้วนว่าในส่วนหนึ่งเนี่ย นอกจากเรื่องของตัวเองแล้วเนี่ย พอมันพอมันอ่อนโยนกับตัวเองแล้วใช่ไหมคะ มันจะเริ่มขยายความอ่อนโยนเนี้ยไปให้กับคนรอบข้างด้วย ฉะนั้นมันก็จะเริ่มมีการ <coughs> กลับมาดูแลพ่อแม่ผู้สูงอายุคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเริ่มกลับเข้ามาที่ครอบครัว กลับมาที่พื้นฐานของตัวเองอะค่ะ Empress เนี่ยคือธาตุดินด้วยนะคะ ธาตุดินคือการ grounding การกลับมาที่ตัวเองอะค่ะ มันจะกลับมาสู่พื้นฐาน fundamental ของตัวเองในในในหลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งในภายในจิตใจตัวเองที่กลับมาที่ตัวเอง และรวมไปถึงการกลับเข้าไกล grounding กับครอบครัวตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานเป็นรากเหง้าของตัวเองค่ะ มันจะเริ่มกลับไปแบบนั้นนะคะ <coughs> เอ่อโอเค ฉะนั้นแล้วก็คนที่ทำ Feminine Energy เนาะมันก็จะพูดถึงเรื่องของศิลปะด้วย เพราะศิลปะมันจะ connect กับ intuition connect กับสิ่งข้างในเนี่ย ใครทำงานศิลปะ ใครที่ทำงาน <coughs> ที่ใช้อ่าใช่ทำงานศิลปะอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นปีที่คุณที่น่าจะบูมนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวกับทางศิลปะ มีอะไรอีกอะ <coughs> ประมาณประมาณประมาณนั้นนะคะ หรือใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับของสวยๆงามๆ เกี่ยวกับของผู้หญิง การดูแลสุขภาพร่างกาย ความสวยงามเนี่ย ก็ ก็ประเทศเราน่าจะบูมเรื่องนี้พอสมควรนะคะ หรือ hospitality พวกแบบโรงแรมพวกนี้ก็ได้ค่ะ พวกโรงแรมพวกอะไรพวกนี้ เพราะว่า <coughs> มีไพ่ The World มาด้วย <coughs> The World เนี่ย ปีนี้ ไทย ประเทศไทยเราเนี่ย ประเทศไทยคนไทยเนี่ย น่าจะค่อนข้างดังนะคะ ดังในแง่ของความ ความที่แบบเราเป็นอย่างเงี้ย เราเป็น Empress นะคะ เราเป็นที่พักใจนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ <coughs> สี่ดาบ เดี๋ยวนะ อ่ะ มีไพ่สี่ดาบ <coughs> ขอโทษค่ะ อืม มีไพ่สี่ดาบ อ่ะ ใช่ มีไพ่สี่ดาบ สาม สามไม้เท้า สองไม้เท้านะคะ มันมีสี่ดาบ มีสี่ดาบ สามไม้เท้า สองไม้เท้า มี The World ด้วยเนี่ย ปีนี้น่าจะเป็นปีที่เราดังกับต่างชาติ โดยเฉพาะเรื่องของการ เรื่องของการทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอะค่ะ หรือเป็นที่เขาชอบมีแพ็กเกจสุขภาพอะค่ะ มา มารักษาตัวที่ประเทศไทย มาหาคุณหมอที่ประเทศไทยอะไรประมาณนั้นนะคะ น่า ใครทำงานพวกนี้จะค่อนข้าง ปีนี้น่าจะบูมอะค่ะ เนาะ ติดต่อเรื่องการติดต่อใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องต่างชาติมี มีประสบความสำเร็จอยู่นะ ไม่ อ่า เรียกว่าไง มันมีช่องทางในปีนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เห็นไหม มีสามไม้เท้า มีสองไม้เท้าเนี่ย มันเหมือนแบบมันมีการ คอนเน็กกับ กับโลกภายนอกมากขึ้นนะคะ ส่วนมันมีคำถามหนึ่งจากน้องจิ๊บนะคะ ก็ถามว่าพี่ว่าเราจะมีล็อกดาวน์อีกไหม <laughs> เราจะมีปิดประเทศอีกไหม อ้วนเชื่อว่ามันไม่มีปิด มันไม่น่าจะมี มันจะมีแค่ชั่วคราวนิดๆหน่อยๆ สี่ สี่ดาบมันจะแป๊บๆอะค่ะ มันจะไม่ได้ มันเป็น temporary อะ สี่ดาบนี่เนาะ รูปนี้มันเหมือนคนตายใช่ไหมคะ จริงๆการตายมันเป็น temporary ending เนาะ มันเป็นการจบอย่างชั่วคราวเฉยๆ มันไม่ได้จบอย่างถาวรน่ะ ฉะนั้น <coughs> ฉะนั้นก็เชื่อว่าถ้ามันจะมีจริงๆ ถ้า worst case เลยเนี่ย เป็นกรณีที่แย่สุดเนี่ย มีแต่แป๊บนึง อ่ะ อย่างมากก็ อ่ะ ถ้าเลขสี่ก็สี่สัปดาห์ หนึ่งเดือน อ่ะ สี่ หนึ่งเดือน สี่วัน <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ มันไม่ ไม่ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ เอาจริงๆ เมื่อกี้มันแวบขึ้นมา เอาจริงๆนะ เหมือนแบบ เหมือนกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเราอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศเราอะค่ะ ซึ่งเขาก็ protect เรา แม้ว่าเราจะอยู่ต่างประเทศ แม้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกเนี้ย เขาก็ยัง protect เราอยู่ แล้วเขาเป็นคน แล้วเขาแบบ <coughs> สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเราเนี่ย Supreme Energy ที่ ที่ protect ประเทศไทยเนี่ย ท่านน่ารักนะ แล้วท่านก็ สังเกตดูประเทศไทยมันจะไม่ได้เคยแย่อะค่ะ ไม่ได้เคยแย่แบบแย่แบบที่สุดอะไรขนาดนั้นนะ เราจะแบบ เราจะ เราจะยังอยู่ได้ เราจะยังมีกินมีใช้ มีแบบ ไม่อดตายเอาไว้ยังไงดีกว่านะคะ <coughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ มันจะไม่ได้ย่ำแย่ไปอะไรมากมายแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวล ทีเนี้ยที่เรากังวลเนี่ย มันมีเก้าดาบ ดูสภาพเก้าดาบ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย คือ มันเป็นความคิดมากของเรา <laughs> มันเป็นความคิดมาก เพราะว่าเราอะหลอนไง เรามีความหลอนจากไอ้เหตุการณ์ที่ผ่านๆมา ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ เราหลอนแล้วเราก็รู้สึกว่า โอ๊ย มันจะต้องเป็นแบบนั้นและเป็นแบบนี้แน่ๆเลยนะคะ แต่ว่าเหมือน <coughs> ไพ่เนี่ย คือทาง Supreme Energy ที่เขาสะท้อนมาในไพ่เนี่ยก็เหมือนแบบ มันมีสองอย่าง คือทำใจว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้น เธอมันมีแค่สี่ดาบจ้ะ ที่เก้าดาบที่เธอกลัวเนี่ย มีแค่สี่จ้ะ นะจ๊ะ มันไม่มีอะไร อันที่สองคือ เปิดตาไปเลยจ้ะ เปิดตาดูไปเลยเก้าดาบเนี่ย ไอ้ที่ว่ากลัวกลัวกลัวมาเนี่ย มันมีอะไรบ้าง และเผชิญหน้ากับมัน เพราะว่าเก้าดาบมันยังไม่ได้ทิ่มเธอเลย มันแค่ แอะ เอะอะมาเฉยๆนะคะ มันไม่ได้แบบมาทำร้ายคุณอะไรขนาดนั้น มันเป็นความ มันเป็นความกลัวของเราโดยดั้งเดิมที่เราเคย คือความกลัวมันเกิดจากประสบการณ์เก่าใช่ไหมคะ และแล้วเราก็ต้องมีความ aware มันนิดนึงอะว่า เฮ้ย เดี๋ยวเรื่องเก่ามันมาหรือเปล่า แล้วเราจะอันตรายเหมือนเดิมไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมทั้งทั้งหมดนะคะ ทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็ ก็เข้าใจได้ว่ามัน มันน่ากลัว แต่ขอให้มีความหวังเอาไว้อะค่ะ ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นนะคะ <coughs> มันมีรูปนี้ มันมีทั้ง เอ่อ รูปทั้งเครื่องบิน ทั้งเรือนะคะ ใครทำงานโลจิสติกก็มีแนวโน้มที่จะฟู่ฟ้าพอสมควรนะ ทำงานได้ ได้แบบ เอ่อ กันเยอะเลยแหละ <laughs> คงจะได้ ได้ เอ่อ ได้มีการ ทำอะไรเยอะแยะเลยล่ะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ เรื่องการเดินทาง การวางแผน ใครทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติก็ ก็ลุยได้เลยนะคะ <coughs> ในส่วนของ ถามว่าเศรษฐกิจบ้านเราจะดีไหม มันเป็นคำถามแบบ คอมมอน เลยเนาะ นี่นะคะ มันมี มันมีในเหรียญเนาะ สามดาบ ไอ้ สามเหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญ คือเข้าใจว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ คือ อ่ะ มีเจ็ดเหรียญด้วยขอโทษค่ะ เอ่อ คือใจเราอะ ใจเราอะ มันเป็น Knight of Swords ไง ใจของคนในประเทศรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราเป็น Knight of Swords ไง เราอยากจะพุ่ง เราอยากจะแบบ ไม่ได้เลยเว้ย มันต้องแบบพุ่งไปเลยนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เหมือนกับ ปีนี้มันเป็นปีที่ค่อยๆไปอะค่ะ มันเหมือนเราฟื้นตัวจาก จากที่เราแบบหนักๆมา สองสาม ปีใช่ไหมคะ แล้วก็ปีนี้จะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่าง บางคนจะได้เริ่มการเริ่มต้นนะคะ แล้วบางคนจะได้ แต่เป็นการเริ่มต้นไง มันแปลว่ามันยังไม่ได้ผลิดอกออกผลแบบ fully มันไม่ได้แบบเต็มที่ ฉะนั้น ฉะนั้นเริ่มได้เลยนะคะ ใครอยากจะเริ่มธุรกิจใหม่ เริ่มอะไรพวกนี้ เริ่มได้เลย มันไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นนะคะ มันไม่ดูอย่างที่บอกค่ะ อุปสรรคมีแค่เก้า เก้าดาบก็คือความคิดมากนะคะ แล้วก็สี่เหรียญ เอ้ย ขอโทษค่ะ สี่ดาบที่มาจะต้องมีการพอสบางครั้ง คือแบบหยุดแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ได้แปลว่า จะเฟลเหมือนที่ผ่านๆมาที่แบบเราต้องมีปิดธุรกิจกันเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะ มันจะไม่ถึงขนาดนั้นนะ มันจะแค่แบบ พอสแป๊บนึงอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นใครเริ่ม ธุรกิจแล้วเนี่ย ก็เริ่มได้เลยนะคะ หนึ่งเหรียญมันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นนะ แล้วก็ค่อยๆเดินไปอะค่ะ Nine of Pentacles มันจะเป็นเหมือนค่อยๆเดินไปอย่างระมัดระวังนะคะ เป็นธาตุดินเนี่ย แต่เห็นไหมคะ ม้ามันเดินแล้วนะ เออ มันไม่ใช่ม้าที่ยืนนิ่งๆนะ ฉะนั้นคุณต้องเริ่มเดินได้เลยนะคะ คุณต้องเร่งแล้วนะคะ <laughs> ไม่ต้องเร่งก็ได้ ไม่ต้องเร่งก็ได้ แต่ว่าให้เริ่มอะค่ะ ให้เริ่ม แล้วถามว่ามันจะมีแบบปิดกิจการอะไรอีกไหมนะคะ คือวุ้นเชื่อว่าคนไทยเป็นคนเก่งนะคะ คนไทยมีความสามารถ แล้วก็ยิ่งใคร สามเหรียญเนี่ย ก็ยิ่งใครที่มีความ เขาเรียกว่า มี skill อะค่ะ คือ อ้วนรู้สึกว่าแรงงานที่มี skill จะไม่ตกงาน นั่นแปลว่าถ้าคุณ คือคุณ ในปีนี้คุณลองถามตัวเองดูค่ะ ว่าคุณมี skill อะไร คุณมีทักษะอะไร คุณ คุณเชี่ยวชาญ หรือคุณ happy กับการทำอะไร เพราะว่าสามเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่เป็น skill worker อย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่มีทักษะทาง งานอะไรบางอย่าง การที่คนที่รู้ว่าตัวเอง คนที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร คนที่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร happy กับอะไร ปีนี้คุณจะพุ่งมาก เพราะคุณจะ รู้สึกว่ามันไปต่อได้ มันจะชัดเจนสำหรับตัวคุณมากนะคะ สำหรับใครที่ ที่ชีวิตแบบ อยู่ไปวันๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย ลอง ลองกลับมาดูตัว ลอง ลองใช้เวลาปีนี้นะคะในการกลับเข้ามาดูเนาะ มันเป็นปีแห่งการกลับเข้ามาดูตัวเองเนี่ย High Priestess เนี่ยคือการกลับเข้ามาดูข้างในตัวเองอะค่ะ เพราะว่าไม่งั้น เอ่อ มันจะไม่ได้บอกว่าคุณตกงานอะไรนะคะ แต่ว่า คนที่ คนที่เป็นสามเหรียญแบบเนี้ย คนที่รู้ คนที่รู้ว่าตัวเอง อ่า เชี่ยวชาญหรือทำอะไรได้ดีอะค่ะ เขาจะทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เขาจะเห็นลู่ทาง เขาจะรู้ว่าต้องทำอะไร เขาจะเป็นยังไง จะมีกำลังแรงใจมากนะคะ ซึ่งคนที่ยังไม่ได้เป็นสามเหรียญหรือกำลังจะเป็นสามเหรียญเนี่ย อย่าเพิ่งหมดหวัง ขอให้คุณ keep going สิ่งที่คุณ กำลังมองหาอยู่ทำไปค่ะ เดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าในท้ายที่สุดแล้วมันคืออะไรนะคะ อ่า <coughs> มีเจ็ดเหรียญด้วย เจ็ดเหรียญเนี่ยมันเห็นไหมคะ คือเจ๊คนเนี้ย ปลูกอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่เจ๊เขาก็รอไง เจ๊เขาก็รอให้มันเติบโต นั่นแปลว่าปีนี้มันไม่ใช่ปีแห่งอย่างที่บอกค่ะ มันไม่ใช่ปีแห่งการเร่งรีบ มันเป็นปีแห่งการปลูก แล้วปีหน้ามันจะเห็นผลอย่างแบบมหาศาลมากมาย เท่ากับ effort ที่คุณ เท่ากับแรงและกำลังที่คุณทำในวันนี้ค่ะ ฉะนั้น เริ่มก้าวได้เลยนะคะ เริ่มก้าว เริ่มทำ เริ่มอะไรพวกนี้ได้เลย มันจะแหยงๆหน่อย เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเรามีความหลอนจาก จากที่ผ่านๆมาในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าขอให้เริ่มเถอะค่ะ เพราะว่ามันมีอนาคตที่ ที่รอคุณอยู่อะค่ะ รอให้คุณ แต่ถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ ไม่ก้าววันนี้ ไอ้ ไอ้ความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิด ในปีหน้าเนี่ย ที่หรือมันเร็วๆนี้ที่มันจะมาเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นแน่นอน ถ้าคุณไม่เริ่ม action อะไรสักอย่างนะคะ <coughs> แต่มันช้า แต่มันพูดเลยว่ามันช้า ช้าหมายถึงว่า ช้าในแง่ความรู้สึกเรานะ แต่มันไม่ช้าในแง่ของ divine timing อ่ะ มันไม่ได้ช้า มันเป็น process ของมัน มันเป็นกระบวนการของมันอยู่แล้วนะคะ อ่า อ่า ถ้าพวกการลงทุนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันคงจะต้องเป็นการลงทุนที่ที่ต้องใช้ระยะเวลาค่ะ มันคงแบบไอ้พวก พวกแบบ พวกหุ้น อะไรพวกนั้นไม่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ถ้าแต่ถ้าซื้อถือยาวเนี่ยซื้อถือยาวๆเนี่ยอันอันนั้นน่าจะ work กว่า แต่ก็ลองพิจารณาดูนะ แต่ถ้าถ้าถ้าคุณ คุณ expert ด้านนั้นแล้วคุณก็ทำเลยนะ แต่แค่แค่เห็นว่ามันเออใครถือยาวๆอะค่ะ ดูแล้วมันจะ work สำหรับโดยส่วนใหญ่ อันนี้คือ energy โดยโดยเป็นมันมันเป็น collective นะคะ <coughs> ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องของ Knight of อ่า Knight of Swords กับ Page of Swords ด้วยเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ <coughs> มันอาจจะมี คือมันไพ่ไพ่ดาบอะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มันเป็นเหมือนเป็นสถานการณ์ซึ่งซึ่ง Page of Swords เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบคนที่สนใจใคร่รู้ ในบางคนอาจจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือการที่ไอ้การเรียนรู้เพิ่มเติมอันเนี้ยมันเป็นเหมือน ซึ่งมันก็จะไป sync กับกับกับเนี่ย High Priestess อะค่ะคือการเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจในตัวเองนะคะ มันเป็นคือจะบอกว่ามันแอบดูแอบส่อง มันเป็นแอบดูแอบส่องตัวเองมากกว่านึกออกไหมคะ มันไม่ใช่การแอบดูแอบส่องชาวบ้านสักเท่าไหร่ แอบดูตัวเองว่า อืม เราเป็นยังไงนะ เราเป็นคนแบบไหนนะ เราจะทำอะไรนะ ประมาณนี้นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ที่คุณรู้แล้วเนี่ย คุณจะเป็น Knight of Swords เลย คือเหมือนแบบมันจะพุ่งไปเลย มันจะ เราแบบหรือประเทศไทยเองก็ตามอะค่ะ มันจะเป็นประเทศ เราจะเป็นช่วงของการ การได้มาแบบ ได้มาดูซิว่าเราเองอะจะไปทิศทางไหน อาจจะใช้เวลาสักช่วงหนึ่งในการที่จะกลับเข้าไปดูอะค่ะว่าจริงๆแล้วเราควรจะไปทิศทางไหนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย พอพอเข้าใจปุ๊บเราจะเริ่มพุ่งเลยเริ่มจะจะจะพุ่งไปทำสิ่งนั้นเลย แต่ก็โอเคมันอาจจะมี constraint มันมีข้อข้อจำกัดอะไรบางอย่างในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างนะคะ อืม แล้วก็หวังว่าปีนี้เราคงจะไม่ได้ยืมตังค์ใครกันอีกแล้วนะ <laughs> มันไม่ได้มีไพ่ของการยืมตังค์อะไรนะ แต่ก็ เออ น่าจะเป็นช่วงการหาทำมาหากินของเราอะค่ะ เรื่องการหาเงินเก็บเงินประมาณนี้นะคะ อืม ประมาณนี้ อันนี้คือข้อความที่อ้วนได้นะคะ ฉะนั้นเป็นมันเป็นปีแห่งการเริ่มต้น เป็นปีแห่งการเก็บเกี่ยวอะค่ะ เป็นปีแห่งการกลับเข้ามาดูตัวเองเป็นหลัก เข้ามาดูตัวเอง เข้ามาดูครอบครัว เข้ามาอะไรพวกนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ้วนก็ได้หยิบข้อความจาก Universe นะคะ อันนี้เป็นไพ่ข้อความจาก Universe เนาะ และนี่คือข้อความจากจักรวาลที่อ้วนได้มานะคะ อ้วนถามว่าปี สองพันยี่สิบสาม มีข้อความอะไรอยากจะบอก แล้วก็บอกว่า <coughs> เห็นไหม โอเค เขาบอกว่า I need you to get excited again ฉันอยากให้เธอเนี่ยได้ตื่นเต้นอีกครั้ง I need you to remember you are not in this thing alone ฉันอยากให้เธอได้รู้ว่าเธอไม่ได้อยู่กับสิ่งเหล่านี้เพียงลำพัง ฉันอะ I'm working on your challenges ฉันกำลังทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่ที่เป็นเรื่องท้าทายทั้งหลายอยู่ หรือปัญหาต่างๆทั้งหลายอยู่ I have already assigned angels to you ฉันเนี่ย หมายถึงจักรวาลเนี่ย ได้มอบหมายเทวดานะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไปให้กับพวกเธออยู่นะ so let go and and the stress and just trust me เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ปล่อยความเครียดไปและเชื่อฉันเถอะ I have got a pretty incredible ending in store ฉันมี ฉันมีเหมือนแบบตอนจบที่แบบมันว้าวมากเนี่ย อยู่นะ อยู่ใน store เหมือนแบบเก็บไว้นะ เก็บไว้นะ อยู่นะ In fact that's why you need to get excited again มันเหมือนแบบนี่แหละ ฉันถึงได้บอกว่า คือเหมือนแบบจักรวาลรู้ แบบเหมือนไปอ่านตอนจบแล้วอะแล้วเขาตื่นเต้นมากรู้แล้ว รู้แล้วว่าตอนจบคืออะไร แต่เขาไม่บอกเราไง แต่เขาตื่นเต้นแล้วเขาเลยก็บอกว่า เธอตื่นเต้นเถอะ ตอนจบมันมันมันปัง มันจึ้งมากอะไรประมาณนี้นะคะ Because the happy ending I have got coming is going to rock your world นะคะ เขาบอกว่าเพราะว่าไอ้ happy ending ที่ฉันเนี่ย ฉันเตรียมไว้ให้เธอเนี่ย ฉันมีไว้เนี่ย มันจะแบบเขย่าโลกของเธอแบบสุดๆไปเลย ฉะนั้นเนี่ยค่ะ แสดงว่าคือจักรวาลจากข้อความเนี้ยค่ะ จักรวาลกำลังจะบอกว่ามันมี happy ending แต่ว่าสิ่งที่มันมี happy ending อยู่ แล้วมันตอนนี้มันยังไม่เกิด ใช่ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้เราอะจะต้องทำให้มันทำให้มันเกิดขึ้นในในแง่ของ process ในเรื่องของกระบวนการก่อน แต่ว่า ending อะมันมีอยู่แล้ว รอให้เราอะ action initiate มาก็คือสร้างให้มันเกิดขึ้นมาก่อนใน baby step ก่อนคือก้าวแรกก่อน แล้ว process ต่างๆถัดไปสุดท้ายแล้วอะ happy ending มันเกิดขึ้นแน่นอน อย่างช้าสุดก็ปีหน้า คุณต้องได้เห็นอะไรแล้วแหละ ถ้าถ้าคุณเริ่มทำนะคะเออเป็น positive message มากนะคะ แล้วก็เป็นเป็นแรงและกำลังใจมากตอนที่อ้วนได้ข้อความเหล่านี้เข้ามานะคะ แล้วรู้สึกว่าถ้าใครที่มีโอกาสได้มาฟังข้อความนี้นะคะ สิ่งที่อ้วนสื่อสาร channel message มาจากจาก Supreme Energy นะคะ ก็ขอให้เก็บ เก็บสิ่งดีๆไว้นะคะ แล้วก็เป็นแรงและกำลังใจให้กับตัวเอง คืออ้วนเชื่อว่าอ้วนไม่ได้แมสขนาดนั้นอ้วนไม่ได้แบบดังขนาดนั้น ฉะนั้นคนที่ได้มาที่ได้มาดูคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะโดนเลือกให้มาฟังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ หรือว่าเจอกันครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ